สิบเก้า ก็คือพิโลบาเนี่ยนะคะมันคือระบบเขาเรียกว่าโรคติดเชื้อไวรัสทางเพศสัมพันธ์ จริงๆมันคล้าย เอช ไอ วี ด้วยนะคะเออเพราะว่ามันมันเนี่ยคือสิ่งที่สิ่งที่คุณหมอบอกมาคือสิ่งพวกนี้ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดโรคเนี่ยคือ ท่านทำมาเยอะแล้ว ท่านเจอมาเยอะแล้วท่านก็เลยมาเขียนแต่มีอีกตั้งสารพัดที่ท่านไม่ได้เอามาเขียนให้เราฟังนะเพราะท่านบอกเยอะแล้วแค่นี้ก็จำไม่หมดแล้วแต่จริงๆทั้งระบบเราเนี่ยมันคือต่อมทั้งหมดเลยนะคะที่เจ็บที่ป่วยที่มีอาการทั้งหลายเนาะโอเคหนึ่งร้อยสามสิบแปดผ่านไปนะคะเราจะรู้เลยว่าสุดยอดของเรานะคะทีนี้ไอ้ปฏิกิริยากระทุ้งโรคเนี่ยไม่ได้เป็นกับทุกคนนะคะแค่ให้รู้ว่าถ้ามีอาการนี้เราช่วยได้เท่านั้นเองเนาะเราจะบอกว่ามีอาการยังไงมีสิวปวดศีรษะคลื่นไส้บ้างบางคนเป็นนะคะขอผ่านไปเร็วๆแล้วกันเนาะอยากให้ดูรูปและอยากให้ดูภาพนะคะกระบวนการต่างๆเนี่ยมันจะถ้ามันมีปัญหามันจะดีขึ้นภายใน หนึ่งถึงสอง วันแล้วที่สำคัญทานน้ำเยอะๆนะคะทานน้ำเยอะๆนะคะแล้วก็อย่าครั้งแรกที่ให้ใช้เนี่ยอย่าทาทีเดียวเยอะไปเลย ค่อยๆเป็นค่อยๆไปยิ่งถ้าเขาเป็นหลายโรคนะคะแล้วเราไปทาเยอะก่อนอ๋อเป็นไมเกรนปวดท้องด้วยนู่นทาทั้งตัวทีนี้อาการกระทุ้งโรคมันแรงไง มันแรงเพราะว่าเชื้อโรคเขาเยอะหรือว่าอาการเขาเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะขับของเสียก็จะมีอาการบางคนคลื่นไส้ก็จะกลัวไปเลยเราต้องระมัดระวังนะคะอาการที่เกิดขึ้นต่างๆเนี่ยเนาะทีนี้นี่เมื่อกี้ที่บอกว่าให้สังเกตอุจจาระเราเพราะอะไร ถ้าอุจจาระเรา ผิดปกติเราท้องเสียหรือว่าเราแบบมันไม่สวยงามอะนะ เราจะรู้เลยว่าเรามีอาการยังไงถ้าเป็นมันๆเงี้ยแสดงว่าเรามีคอเลสเตอรอลเรามีไตรกลีเซอไรด์เรามีปัญหาไขมันในเส้นเลือดเยอะแล้วก็อยู่ในลำไส้เราเนี่ยค้างอยู่แต่ถ้าเราอุจจาระเราเป็นแท่งตรงท่านบอกไม่ไม่ต้องอายเพราะหมอเองเนี่ยเขาดูจากอุจจาระ บางคนเวลาเราป่วยตรวจอุจจาระใช่ไหมเจอหมดเลยว่ามันมีอะไรในลำไส้เรามีอะไรบ้างเอ่อเชื้อโรคอะไรที่มันอยู่ในนี้มันก็จะออกมากับอุจจาระเพราะฉะนั้นกระบวนการตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องดูแลตัวเองสมัยก่อนนี่เราไม่เคยมาพูดกันถึงเรื่องอย่างนี้ใช่ไหมอ่าแต่เราต้องสังเกตนะปัสสาวะเหมือนกันถ้าเราทานน้ำเพียงพอนะคะปัสสาวะจะใสค่ะถ้าเมื่อไหร่ปัสสาวะอั้นไว้สัก สามชั่วโมงสิเหลืองอร่ามเลยใช่ปะเออมันไม่ดีเลยนะคะอ่าและนี่ใครอยากเสื้อผ้าหลวมไหมคะ <laughs> เพราะว่าอะไรมันช่วยจริงๆนะพอเขาเอาไขมันที่ไม่ดีออกต่อให้เราเราอย่างบางคนเราเป็นคนที่ท้วมอยู่แล้วเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นคนท้วมจะให้ผอมแบบดาราได้ไหมมันไม่ได้แต่เรามีความสุขและสุขภาพเราดีอย่างเงี้ยโอเคใช่ไหมเราวิ่งได้เรานอนได้เราอะไรทุกอย่างได้เนี่ยเราถือว่าในบุคลิกภาพของเราแต่ถ้าบางคนอ้วนมากเกินไปอยากจะผอมทาเลยมันช่วยได้ค่ะมันช่วยได้นะคะทำให้เสื้อผ้าหลวมทำให้อกกระชับได้เนาะ สาวๆทั้งหลายนะบางทีผู้ใหญ่อ่าที่สำคัญตรงนี้ที่บอกว่าเห็นนะครับผิวจะดีขึ้นนี่คือผิวผู้ชายนะจะเห็นความละเอียดนะละเอียดกระจ่างใสขึ้นเห็นไหมหน้าเป็นอย่างนี้มีใครเคยถ่ายของตัวเองแบบหน้าและหลังบ้างไหม before after เพราะบางทีเราไม่เชื่อไงว่าเราจะหน้าดีขึ้นเราไม่เชื่อว่าหน้าเราจะใสขึ้นแต่ก่อนนั้นมีฝ้ากระต้องไปหารูปสมัยที่เป็นนะ